ธิษฐาน ขอยึดมัน ด้วยมิตร
วันนี้เขาต้องจากแล้ว
หากใครละแรง แผงฤทธิ์ เราจะไม่คิด ขาดคัน
คำพูดจากปากฝากไป เราขอจริงใจ สัจจะ
ไอ้ข้างอะไรพระจันทร์เต็มดวงเหรอเนี่ย
เชื่อใจ เถิดนะเพื่อนนะ ต่อหน้า องค์พระบอกผ่าน
ขอตั้งสัตย์ ปฏิญาณ
ไปจริงๆเหรอเนี่ย
ด้วยเจตนา หน่วงหนัก
พ่อ
ขอมอบให้แด่
เป็นอะไรนักหนาเนี่ย กันที่มา
เพื่อนรัก จะร่วมสมัคร สมาน หากใครเบือนบิด คิดกบฏ ต้องตายด้วยกฎ สาบาน
สาธุ
สาธุ